นิทานอีสปเรื่อง หมาป่าผู้รับอาสา ณ ฟาร์มเลี้ยงแกะแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ริมเนินเขาเงียบสงบ มีชายผู้หนึ่งอาศัยอยู่ เขาเลี้ยงฝูงแกะของเขาด้วยความรักและเอาใจใส่ ไม่ว่าแดดจะร้อนฝนจะตก เขาก็ไม่เคยขาดหน้าที่ดูแลแกะเลย แม้แต่วันเดียว วันหนึ่ง ขณะที่ชายผู้นั้นนั่งเฝ้าแกะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เหงื่อไหลตามขมับจากความเหน็ดเหนื่อย จู่ๆ หมาป่าเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งก็เดินผ่านมาอย่างแนบเนียน มันแต่งตัวคล้ายสัตว์พเนจร ใส่เสื้อเก่าๆ ทำตัวเป็นมิตร สวัสดีท่านคนเลี้ยงแกะ ดูท่าทางจะเหนื่อยมากนะวันนี้ หมาป่าทักทายด้วยเสียงอ่อนโยนแปลกหู ชายเลี้ยงแกะเงยหน้าขึ้น มองด้วยความระแวงเล็กน้อย ใช่ ก็นิดหน่อย ข้าต้องตื่นแต่เช้าทุกวัน ไม่มีเวลาหยุดเลย หมาป่าทำหน้าเศร้าแล้วถอนหายใจ ข้าสงสารท่านเหลือเกิน ท่านเหนื่อยมากนัก ข้าว่าท่านพักผ่อนบ้างเถิด ฝากฝูงแกะไว้กับข้าได้เลย วันนี้ข้าจะดูแลให้เอง เจ้าแน่ใจหรือ ข้าไม่เคยปล่อยให้ใครดูแลพวกมันมาก่อน ชายเลี้ยงแกะถามอย่างไม่มั่นใจนัก หมาป่ายกอุ้งเท้าทาบอก แววตามุ่งมั่น ข้าสัญญาด้วยเกียรติของข้า แม้แต่ตัวเดียวก็จะไม่เป็นอันตราย ข้ารู้ว่าท่านรักพวกมัน ข้าจะเฝ้าให้ดีที่สุด คำพูดของหมาป่าฟังดูจริงใจ จนคนเลี้ยงแกะคลายความระแวง เขายิ้มบางๆแล้วพยักหน้า งั้นข้าขอกลับบ้านไปพักสักหน่อย ฝากเจ้าด้วยนะ แน่นอนท่านไปพักเถิด ไม่ต้องห่วง หมาป่ายิ้มมุมปากอย่างพอใจ เมื่อชายเลี้ยงแกะเดินหายไปจากทุ่ง หมาป่าก็เผยรอยยิ้มอีกแบบหนึ่งออกมา จากมิตรกลายเป็นนักล่าในพริบตา มันกระโจนเข้าใส่ฝูงแกะอย่างโหดเหี้ยม โดยไม่มีใครขัดขวาง เวลาเย็นใกล้ค่ำ ชายเลี้ยงแกะกลับมายังทุ่งของตน แต่ภาพที่เขาเห็นคือรอยเลือดบนหญ้า ซากแกะนอนเรียงราย และไม่มีแม้เงาของหมาป่าหลงเหลืออยู่ เขาทรุดนั่งลงกับพื้น น้ำตาไหลออกมาด้วยความเสียใจ ข้าไว้ใจผิดคน เพราะคำพูดหวานๆของเจ้าหมาป่าเพียงไม่กี่คำ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจใครง่ายๆ เพียงเพราะคำพูดดูดี เพราะคนที่ยิ้มให้อาจเป็นคนที่ทำร้ายเราได้ในภายหลัง หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องmamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ